ธนบัตรรุ่นใหม่ก็ขายได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำธนบัตรที่สอบถามกันเข้ามานะครับ มีส่งรูปมาให้ผมดูก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่หรือว่าแทบทั้งหมดเลยที่ส่งมายังไม่ใช่แบบที่รับซื้อนะครับ ที่ส่งมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นธนบัตรโพลิเมอร์แบบธรรมดา ไม่ได้ไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้แบบพิเศษอะไรนะครับ ก็คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แนะนำบางส่วนแล้วกันนะครับ เนื่องด้วยก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปธนบัตรไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มีส่งแบบอื่นๆเพิ่มเติมมานะครับ ว่ารับซื้อแบบไหน รับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวอย่างที่มีก่อนแล้วกันนะครับ ให้ดูธนบัตรใบนี้ก่อนนะครับ เป็นธนบัตรที่ ส่งมาขายนะครับ ส่งมาขายเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกห้า เป็นธนบัตรสภาพผ่านการใช้งานนะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ ทำไมถึงขายได้ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นธนบัตรกระดาษของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ที่ขายได้เพราะว่า ตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ ตัวเลข เคลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่พระเศียรเลยนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ แต่ว่าจุดนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ จุดชัดเจนก็คือตรงนี้นะครับ พิมพ์เกือบเกือบตกไปเลยนะครับ พิมพ์หมวดตัวเลขตรงนี้นะครับ เกือบหายไปเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ขายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบลักษณะพิมพ์เคลื่อนหรือว่าตัดเคลื่อน รับซื้อนะครับ รับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ สวยๆเคลื่อนเยอะๆก็เล่นกันเป็นพันนะครับ อันนี้คือแบบแรกที่ผมมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ แบบปกติเนี่ยตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัวเลขด้านบนก็จะอยู่อยู่ห่างจากพระเศียรนะครับ แต่ว่าใบที่มีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายเนี่ยตัวเลขชิดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้ตัวเลขอาราบิกก็เกือบหายไปเลยนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นธนบัตรที่มีการพบเจอจริงๆนะครับ ผมก็รับซื้อนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ ธนบัตรที่ พิมพ์เคลื่อนหรือว่าตัดเคลื่อนนะครับ คราวนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ ผมมาแนะนำแล้วกัน ธนบัตรที่มีการพบเจอแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกันไม่ว่าร้านเล็กร้านใหญ่นะครับ ผมก็ผมก็รับซื้อแหละ แต่ว่าผมผมไม่ค่อยได้ทำคลิปธนบัตรสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะไปเน้นไปเน้นเหรียญ มากกว่า เพราะว่าเหรียญนะผมมีลูกค้าเยอะนะครับ ธนบัตรแบบแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นธนบัตรพลาสติกรุ่นใหม่ที่ไม่มีแถบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ มีการพบเจอนะครับ มีการพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ พอมีการสังเกตก็คือพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ ธนบัตรรุ่นที่ไม่มีแถบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ต้องเป็นธนบัตรโพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับ จะพบในรุ่นใหม่ของของธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะไม่มีแถบอันนี้ อันนี้คือมีแถบนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ตอนนี้ ค่อนข้างจะเป็นกระแสหรือว่า มีการพบเจอกันบ่อยขึ้นดีกว่านะครับยิ่งสังเกตก็ยิ่งพบเจอนะครับคือธนบัตรในกลุ่มที่ ตัวเลขบนแล้วก็เลขล่างไม่ตรงกันนะครับผมเคยมีผมเคยได้มานะครับแต่ว่าขายออกไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีตัวอย่างแต่ว่ามาแนะนำแนวทางการสังเกตแล้วกันนะครับถ้าใครมีธนบัตรรุ่นใหม่นะครับหรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับถ้าเกิดสังเกตว่าตัวเลขไทยด้านบนนะครับเนี่ย กับ ตัวเลขอาราบิกด้านข้างแบบนี้ถ้าเกิดว่าหมวดตัวเลข ไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะครับเช่น เก้าศูนย์สาม ตรงนี้นะครับตรงเลขเลขไทยเป็นเก้าศูนย์สามแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลขอาราบิกเป็นเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับแบบนี้คือเป็นธนบัตรที่มีราคานะครับก็รับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันแต่ว่า ถ้าเกิดว่า เป็นเลขไม่ตรงกันแล้วเป็นหมวด S ด้วยนะครับอันนั้นจะแพงกว่านะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทถ้าเกิดเลขไม่ตรงกันน่ะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทตามสภาพแต่ว่าเลขไม่ตรงกันด้วยแล้วก็หมวด เป็นหมวด S ด้วยแบบนั้นรับซื้อเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับเน้นทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆจะได้แบบดูคลิปให้จบแล้วก็พยายาม เอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับกระชับเอามาลงในคลิปสั้นๆนี้ดูคลิปจบ ก็น่าจะเข้าใจนะครับยกเว้นคนที่ไม่ดูคลิปก็ ไม่น่าจะเข้าใจนะครับโอเคนะครับผมมาแนะนำ สองสาม รุ่นในธนบัตรที่มีโอกาสพบเจอจริงๆนะครับก็ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ